กลับมาสู่ตอนที่ 2 นะครับ กับการเขียนโมเดลสามมิติงานเครื่องกลนะครับ เอาละมาดูดีกว่าวันนี้ภาพอะไรครับ ไปที่คำสั่งครับไฟล์ Import เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ไฟล์ตัวนี้ครับ ผมทำลิงก์ไปให้แล้วนะครับ คลิก Image ครับ Import แล้วก็เอามาเลยครับ เอาละครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปดูคลิปที่ 1 นะ เอาภาพมาวางแล้วขยายออกไปนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีต่อไปนะครับ คือให้เรามาดูว่าระยะมากที่สุดเท่าไหร่ครับ 18.5 ผมคิดว่าเป็นหน่วยเซนนะครับ เอาละให้เราเหมือนเดิมครับ ไปที่คำสั่งครับ Windows เหมือนเดิมเลยนะ Windows Model Info แล้วก็ปรับหน่วยนะครับ Length ให้เป็นเซนติเมตร แล้วก็เลือกนี่ครับทศนิยมสูงไปเลยนะ เรียบร้อยครับ ปิดเลย ตอนนี้ก็เป็นเซนแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครไม่รู้วิธีการปรับ Scale Import ภาพเข้าให้ไปดูตอนที่ 1 นะครับ ผมอธิบายอย่างละเอียดแล้ว และผมก็จะไม่อธิบายซ้ำนะ ให้ทุกคนไปดูนะครับ ตอนที่ 1 นะ อธิบายละเอียดนะครับ การนำภาพเข้า การปรับ Scale นะครับ โอเค ต่อไปครับ เราก็มา T-tape ครับ จากนั้นแปะตามแนว Dimension นะที่มากที่สุดนะครับ 18.5 โอเค พิมพ์ 18.5 Enter แล้วก็มาถามว่า do you want to resize this model ไหม Yes ครับ จากนั้นกด zoom extend นะ เหมือนเดิมครับ zoom extend นะ ปุ๊บ มันก็ขยายเลย โอเค เรามาดูตัวอย่างนะครับ คราวนี้นะครับ มันเป็นงานวงกลมครับ และ SketchUp นั้นไม่มีวงกลมจริงนะครับ ซึ่งดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม วงกลมมันก็ดูเหมือนมันก็ไม่กลมนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย SketchUp เนี่ยตั้งต้นแล้วเวลากด C circle นะ กดตัว C circle นะ วงกลมนะครับ สังเกตนะ มันจะมีขอบบอกว่า 24 ขอบ ซึ่งมันอยู่ที่ว่าเราจะพอใจไหม ถ้าเราไม่พอใจเราก็เพิ่มมันมากขึ้นครับ ในกรณีนี้ผมจะเพิ่มเป็น 48 ขอบนะ โอเค วิธีการคือผมก็จะหา center ก่อน T-tape คลิกจากแกนเขียวนะครับ โอเค เหมือนเดิมเลย จากแกนแดงครับ คลิกดึงมาตัด โอเค กด C circle ครับ แล้วคราวนี้จาก 24 นะ พิมพ์ 48 ก่อนนะครับ แล้วก็ enter ครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับ เราก็ดึงมา เอาละ ระยะตามแบบมันคือเท่าไหร่ 18.5 แต่รัศมีมันคือเท่าไหร่ รัศมีเท่าไหร่ครับ รัศมีมันคือครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ ไปที่คำสั่งนะ Windows ไปที่ Extension นะ แล้วก็ Developer แล้วก็ Ruby Console อันนี้ผมไม่มีเครื่องเลขไง ผมใช้ Ruby Console เอาเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ก็คือใช้เครื่องเลขได้ Windows ไปที่ Extension Developer แล้วก็ Ruby Console นะครับ ผมก็พิมพ์ จุด5หาร 2 enter 9.25 อันนี้คือผมเช็คเลขนะ โอเค ก็ ออกข้างนอกครับ ก็คือคลิกข้างนอกหนึ่งทีก่อนนะ ออกจากห้อง ออกจากหน้าต่างตรงนี้นะครับ มาปุ๊บ ก็คือ 9.25 C 9.25 enter คือถ้าใครมีเครื่องเลขก็ใช้เครื่องเลขดีกว่านะ ง่ายกว่า เอาละครับ ดู trick นะ trick นะ ผมจะ push pull ตามแนวระดับนะ ตรงนี้นะครับ แนวดิ่งนะครับ ซึ่งในแบบระบุว่ามันคือเท่าไหร่ 2 เซน อ่ะ พิมพ์ push pull ครับ 2 เซน 2 enter จากนั้นนะครับ นี่คือ 7 ถูกไหมนี่คือ 7 อีกฝั่งหนึ่งคือ 2 2 2 4 7 ตรงนี้คือ 3 ถูกไหมครับ ตรงนี้คือ 3 3 โอเค ผมจะ push pull ขึ้นไป 1.5 ครับ ครึ่งหนึ่งก่อน center ไง ถูกไหมครับ โอเคทำยังไงครับ 1.5 ถ้าเราคลิกแล้ว push pull ไปอย่างเงี้ย มันคือการดึงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากด Ctrl 1 ครั้ง อันนี้หลายคนไม่รู้นะครับ มันคือการสร้างชิ้นงานใหม่ 1.5 โอเค นี่คือ 1.5 ถูกไหมครับ แต่ มันมีจุดตรงนี้ครับ 0.4 ตรงนี้เห็นไหมครับ ดึงมา 1.5 ปุ๊บ มันคือ 0.4 อันนี้จะผ่าน center ถูกไหมครับ ครึ่งหนึ่งของ 0.4 คือ 0.2 แล้วก็ถอยหลังลงมานิดนึงครับ 0.2 ดึงลงมา กด Ctrl หนึ่งครั้ง ดึงลงมานะครับ คราวนี้เราจะไม่แบ่ง face นะ ดึงลงมา 0.2 ดึงลงมา พิมพ์ 0.2 จากนั้นนะครับ push pull คืนไปครับ Ctrl หนึ่งครั้ง 0.4 ครับ ถูกไหมครับ คือเราถอยมาครึ่งหนึ่งของ center 0.2 แล้ว push pull กลับไป 0.4 ถ้าใครเป็นวิศวกรเครื่องกลคงนึกออกคิดตามนะครับ ตอนนี้เราก็ดึงไปละ 0.4 จากนั้นมาครับ เราก็ดึง push pull อีกครั้งหนึ่งเท่ากับระยะตรงนี้ครับ เท่าไหร่ วัดก่อน 1.7 อ่ะ ผมก็ push pull ขึ้นไปครับ Ctrl หนึ่งครั้ง 1.7 จากนั้นดึงต่ออีกครั้งนึงครับ Ctrl หนึ่งครั้ง คือต้อง Ctrl นะ 2 ครับ เรียบร้อยครับ และตอนนี้ครับ เราก็วัดระยะดู total เท่ากับ 7 ถูกไหมครับ อ้าว 7.8 ผมพลาดตรงไหน โอเค ตรงนี้เท่าไหร่ 2 ตรงนี้เท่าไหร่ 2 ตรงนี้ต้องเท่ากับ 3 ตรงนี้เท่ากับ 3.8 โอเค ผมพลาด ไม่เป็นไร ตรงนี้เท่าไหร่ 0.4 ถูกต้องแล้ว 1.7 เห็นไหมครับ อันนี้คือพลาด ไม่เป็นไร ถ้าเราคิดพลาดนะครับ เราก็สามารถที่จะลดระดับได้ <laughs> SketchUp นี่มันง่ายถูกไหมครับ เอาละนั่นความหมายคืออะไร ความหมายคือตรงนี้ของผมเนี่ย total เลยเนี่ย มันต้องเท่ากับ 3.8 ตรงนี้มันเท่ากับ 3คิดง่ายๆนะครับ ดูนะ อันนี้คือถ้าเราคิดผิดนะครับ อันนี้คือ 2 ใช่ไหม อันนี้คือ 2 ใช่ไหมครับ total ตรงนี้คือ 3 ใช่ไหมครับ ตรงนี้นั่นความหมายคือตรงนี้เท่าไหร่ครับ มันเท่าไหร่ มัน 3.8 นั้นผมต้องลงมาข้างละเท่าไหร่ 0.4 อ่ะผมเลือกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ดึงลงมา เราสามารถดึงทั้งหมดได้นะครับอย่างเงี้ยโอ้โหมันยืดหยุ่นมากนะเนี่ยดึงลงมาครับ M move ลงมา 0.4 ผมทำให้ดูนะครับอันนี้พลาดได้นะครับไม่เป็นไรครอบแบบนี้ครับ ดึงลงมา 0.4 ไม่ใช่ดิไม่ใช่ มันต้องเป็น 0.2 ถูกไหมอ่ะ 0.2 แล้วนี่ อ้าวเรียบร้อยครับ อ่ะ 0.4 อ่ะดูอีกทีครับคราวนี้ ปึ๊บ เอ้า ผมว่าแล้ว <laughs> ลงมาอีก 0.2 ไม่เป็นไร นะครับ พลาดได้พลาดได้ไม่เป็นไร อ้าว โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ จริงๆผมทำยากทำไมวะ <laughs> คือจริงๆอยากจะ ทำโดยที่ไม่ต้องขึ้นเลขไงครับไม่ต้องวัดอะไรไงโอเคไม่เป็นไรครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติเพราะว่าผมอยากทำโดยการดึงภาพเข้ามาแล้วทดลองพร้อมกันนะครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรนะครับทุกคนแต่นั้นเองทุกคนก็คิดเลขดีๆให้ดีกว่าผมถูกไหมครับทุกคนเอาละไม่เป็นไรครับทริคอยู่ตรงนี้ครับหลายคนนึกไม่ออกนะทำยังไงต่อดูนะครับวิธีการดูนะครับให้เราดึงเข้าไปเท่ากับระยะตรงนี้ นี่ครับ2เซนไอ้ขอบนี้นะครับมันคือ2เซนนะขอบเนี้ย มันคือ2เซนวิธีการดูนะครับทริคนะครับทริคนะทริคคือดึงตรงนี้ครับ2แล้วก็ T tape นะครับดึงจากขอบตรงนี้นะครับ เข้าไป อีก2แล้ว enter ดูนะครับทริคคืออย่างนี้สเกลครับคลิก2ครั้งนะ1 2จากขอบนี้นะครับ คลิก2ครั้งจากขอบนี้นะครับมันจะได้ face กับขอบนะครับกด S scale เอาละผมเปิด X-ray mode นิดนึง X-ray mode นะครับปึ๊บ display นะครับจะมี X-ray mode นะ ดึงตรงนี้ครับ center ตรงนี้ครับนี่นะดึงปั๊บ ถ้าดึงปกติเนี่ยมันจะเอียงนะครับถ้าเรากด Control ค้างไว้ มันเป็นการแบบ ทั้งสองด้านนะครับแบบนี้นะครับมา snap ตรงนี้ครับปั๊บ เรียบร้อย ด้านนี้เป็นการครับดึง center ตรงนี้นะ ดันเข้าไป Control ตรงที่ snap ตรงนี้ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วและตอนนี้ครับเราก็จะได้ นะครับ ชิ้นงานขึ้นมาเป๊ะเลยครับ สุดท้ายนะครับเรามีระยะ วงกลมครับที่เราต้องเจาะครับ ระยะวงกลมที่ต้องเจาะเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน เดี๋ยว ระยะวงกลมที่ต้องเจาะ diameter เท่าไหร่ diameter คือ 6.5 เอ้า เรา 6.5 หาร 2 3.25 โอเค ก็เจาะรูครับ C circle ครับ ปึ๊บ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 ตัดที่ขอบก่อนนะไปตรงนี้ครับ 3.25 โอเค จากนั้นก็พุทพูลงมาครับ ปึ๊บเอ็กซเรย์หมดนิดนึงนะ ไปตรงนี้ครับ โอเค มีเส้นแปลกปลอมครับ คลิก delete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  ครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ คลิกขวา make component object object B โอเค เมื่อกี้มีพลาดนิดหนึ่งเรื่องระยะ <laughs> เอ้ย อ้าว เรียบร้อยครับลองเช็คดูตรงไหม นี่ครับ ดึงมา จื๊บ โอเค จากนั้นก็ดึงตรงนี้มานะครับ copy นะ มาที่ center ตรงนี้ ผมจะหมุนนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ rotate แต่ผมก็จะเอามาดูดิ top view นะครับ ปรับ top view ครับ camera parallel projection แล้วก็มอง top view ครับ นี่ครับ ไปดู zero to hero นะที่ผมบอกแล้วนะครับลองดูเป๊ะไหมครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับทุกคน easy and fun ไหม easy and fun ไหมครับทุกคน นี่ครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับ ทุกอย่างมันจบง่ายๆเลยครับ และนี่คืองานเครื่องกลนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แต่ต้องระวังนะ เรื่องขอบนะครับ ขอบตรงนี้มันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีการปรับขอบนะครับ ภาพมันจะไม่ค่อยโค้งครับ แต่แน่นอนครับ เครื่องมันหนักเหมือนกันนะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะทำยังไงนะครับ และนี่คือการทำเทคนิคนะครับ ภาพนะโมเดล3มิตินะครับ ของงานเครื่องกลนะ ซึ่งเป็นงานโค้งๆนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยหลายคนนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงในกรณีนี้นะครับ